เนี่ยเห็นไหม แกเห็นแก่ตัวคิดถึงแต่ตัวเอง อะไรวะ
สั่งเผื่อเพื่อน
กุ้งมังกรอบก็น่ากินอ่ะ
กุ้งมังกร แกเคยไปกินกุ้งมังกรอบที่ไหน
ฉันพูดผิด ได้ไหมล่ะ
ก็คือแกอยากกิน
อาหารพวกนี้ฉันก็ไม่ได้สั่งซะหน่อย ฉันสั่งแค่สลัดแล้วก็น้ำเปล่า เนี่ย เห็นไหม
พกทำไมถุงพลาสติก ไว้ห่อไปกินบ้านนะ
ไอ้เหี้ยของกลับบ้านนะ
ห่อข้าวกินบ้าน
ไอ้สักเขาขี้เหนียวขี้เหนียวของจริงเลยไอ้เหี้ย
เข้าตามตำรา
ของฉันมีแค่สลัดสี่สิบห้าบาทแล้วก็น้ำเปล่าสี่สิบห้าบาทแค่นั้นเอง นี่
เอาใหม่น้ำเปล่าอะไรสี่สิบห้าบาท
อ่าซื้อน้ำเปล่าสี่สิบห้าบาทน้ำเปล่าแพงมากเลย
อันนี้สี่สิบห้า
สี่สิบห้าบาทน้ำเปล่า
ใครสั่ง
ฮะ
ก็มีไง
มีไง
จับจับแล้วใช่ปะแกจ่าย
เฮ้ย เป็นคนแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
กลับมาแล้วครับ